การนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย เครือข่ายคุณภาพการศึกษาพลังน้ำใส เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสุมาลัยรักษ์พุทธพันธ์ และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวเพ็ญพักป้องแก้ว มีนักเรียนระดับประถมวัย 25 คน ระดับประถมศึกษา 98 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 33 คน รวมทั้งสิ้น 156 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 14 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน บุคลากรสนับสนุนนักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 18 คน ครูผู้สอนครบชั้น เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นโยบายและจุดเน้นสพฐ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย 4. ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นคว้าหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 6. จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา 9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 11. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา 12. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 13. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ มาตรการการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้านที่ 1 ความปลอดภัยของสถานศึกษา 1. การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน 2. การจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนที่ปลอดภัย 3. การให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ 4. การป้องกันภัยธรรมชาติ 5. การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 6. การป้องกันภัยจากยาเสพติดหรือสารเสพติด ด้านที่ 2 การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และการสร้างภูมิคุ้มกัน 1. การจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% 2. การจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการสอนซ่อมเสริม ชดเชย หรือกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มเติมให้กับนักเรียน 3. จัดการเรียนการสอนที่หลากหลายตามความถนัด ความสนใจ และเหมาะสมของผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะด้านอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง 4. สถานศึกษาจัดกิจกรรมแนะแนว โดยเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบ แนะแนวการชี้แนะแนวทาง และการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน 5. กิจกรรมการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อตระหนักถึงภัยที่จะเกิดขึ้นจากการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี รวมถึงการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีได้ การดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ ขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุในสถานศึกษา 3 ขั้นตอน 1. ก่อนเกิดภัย มีการสำรวจพื้นที่ เตรียมอุปกรณ์ จัดทำแผนเผชิญเหตุ 2. ขณะเกิดภัย มีการดำเนินการตามแผน ประสานความร่วมมือ และ 3. หลังเกิดเหตุ สำรวจความเสียหาย ติดต่อผู้ปกครองรับทราบ และทบทวนแผน นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 เป็นองค์กรได้มาตรฐานการศึกษาได้คุณภาพ 1. นักเรียนคุณภาพ ส่งผลให้เด็กหญิงสุชาวดีวรจันทร์ ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 2. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ 3. ห้องเรียนคุณภาพ น่าเรียน มีสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัยครบครัน 4. สถานศึกษาคุณภาพ สถานศึกษาน่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน ได้มาตรฐาน ผลงาน นวัตกรรม ผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ที่ประสบความสำเร็จจากการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 เรื่อง การน้อมนำพระบรมราโชบาย โดยรูปแบบตั้งใจโมเดล เพื่อพัฒนาฐานความดี มีจิตอาสา ตามวิถีเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย ผลจากการดำเนินงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับปฐมวัย การประกวดสื่อสร้างสรรค์ คลิปวิดีโอสั้น เสริมสร้างแรงบันดาลใจ สืบสาน ต่อยอดความดีของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับป้าย ศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมการเรียนการสอน ในระดับพื้นที่ของสำนักการศึกษาธิการภาค 14 ผลจากการเตรียมความพร้อมส่งผลให้โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจานบกน้อย มีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพและยั่งยืนสืบไป